การ์ตูนสยอง สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับคู่หูของผม วันนี้ผมจะพาคู่หูของผม ไปกระโดดสลิง กระโดดได้เลย สนุกมากเลย ตอนผีสลิง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเล่นสลิงกันอีกรอบหนึ่งนะ เจ้าหนู
อาจารย์
3 ปีต่อมา
เมื่อ3 ปีที่แล้วอ่ะมีข่าวคนตายเพราะสาเหตุคือโดนสลิง เดี๋ยว เราจะไปตรวจสอบที่สลิงกัน
หลังจากที่เราตรวจสอบไม่มีอะไรผิดปกติ เราทราบว่าเขาอาจจะบีบคอตัวเองตาย มันเป็นได้มันใช่ไหม อย่าลืมกดไลค์ให้กับ
ไม่เอา
อันโกโอชิกิ ให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป การ์ตูนผี